นางเอกดังหย่อนรูปคู่หวานใจตบปากขาเม้าท์โยงเป็นคู่รักเลิกเงียบ พักหลังมานี้ไม่มีรูปคู่หรือโมเมนต์หวานๆออกสื่อเหมือนเคย จนโดนเมาซุบซิบว่าเป็นคู่รักเลิกเงียบหรือเปล่าสำหรับความรักของซุปตาสาวพลอย เฌอมาลย์และนักแสดงสาวรุ่นน้องคลอดีน อทิตยา ซึ่งไม่นานมานี้สาวพลอยก็ได้อัปเดตสถานะหัวใจว่าความรักยังปกติ แต่ที่ไม่เห็นรูปคู่ เพราะธรรมดาก็ไม่ค่อยลงอยู่แล้ว ตามนิสัยแล้วเป็นคนไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยชม เราชอบอยู่แบบเงียบๆไม่ชอบให้คนมาโฟกัสมาก เรารู้สึกเขินแล้วทำตัวไม่ถูก ตัวน้องเองก็เป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยชอบให้ใครมาจับจ้อง เขารู้สึกเก่ง เวลาอยู่กันสองคนก็มีความสุข แต่เวลาพอมีใครเอาไปพูดถึงเยอะ มันก็รู้สึกแบบความรักมันไม่ได้อยู่สองคนแล้ว ถามว่าปิดไหมก็ไม่ได้ปิด นานๆทีโพสต์รูปให้เห็นบ้าง เราคิดว่าในโซเชียลเราใช้ชีวิตเพื่อความสุขของตัวเอง เราคงไม่ได้โพสต์ภาพเพื่อให้คนอื่นประทับใจ แต่ล่าสุดสาวพลอยก็ได้หย่อนรูปคู่คลอดีน ซึ่งเป็นรูปเก่าจากทริปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน พร้อมแคปชั่นบอกว่า แฮชแท็ก กลับมาแล้วแต่รูปยังไม่หมด แฮชแท็ก เฌอมาลย์ is happy แฮชแท็ก Italy แฮชแท็ก Italy Travel แฮชแท็ก คาปี ท่ามกลางแฟนๆกรี๊ดกราดสนั่นกดไลค์คอมเมนต์รัวๆ